หายหายสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับ Charlotte นะคะแม่กุหลาบแดงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ ได้ข่าวว่าจะแซงคิวดอเรียกับหญิงเข้า ROV นะไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่เห็นเขาลือกัน อยู่ดีๆก็มาแล้วดู skin มิโกะนะคะ สวยมากทำให้นึกถึง skin อารัมมิโกะเลย แล้วก็อะไรนะเทลอานาดป่ะมีแค่2ตัวที่เป็นธีมเนี้ย แล้วก็มีตัวนี้นะคะ สวยมาก อยากได้อะไม่มีอะ เห็นบอกว่าเป็นฟลอเรนติโนเวอร์ชั่นผู้หญิงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ทีมตรงข้ามมี My Lady นะคะ อีตัวปลวกนะคะ มีตัวแทะ มีลิงด้วย แต่ลิงไม่น่าจะทุบฉันตาย ส่วนดิฉันเจอกับตัว โอเค ตุนเนี่ย ต้นเกมน่าจะดุนะคะ เพราะฉะนั้นฉันจะอาจจะยังสู้เขาไม่ได้ เดี๋ยวต้องลองดูอะคือ เล่นตัวนี้มาประมาณ 2-3 ตาและยังไม่ช่ำยังไม่เชี่ยวและยังไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองนะ แต่ที่แน่ๆคือฉันรู้ว่าอีนี่เนี่ย late game ดุมากค่ะ โดยเฉพาะถ้าเขาอยู่ทีมตรงข้ามนะ คนเล่นชาลอตทีมตรงข้ามเนี่ย ดุตั้งแต่ต้นเกมยัน late game ยิ่ง late game นี่คือพระเจ้าเลยแทบจะไม่ตายอะ เป็นตัวที่แบบน่าเกลียดมาก แล้วก็แปมเจอกับอีตุ้นนะคะ ตุ้นเนี่ยต้นเกมแปมรู้สึกว่าแปมไม่น่าจะสู้เขาไหว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแปม จะพยายามเล่นแบบปลอดภัย แล้วกูเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้โหครึ่งหลอดไปแล้วเรียบร้อย นะคะ คือ เอ๊ะ ชาลอตนี่มันเป็น True Damage เหมือนกับฟอเรนป่ะนะ ไม่น่าใช่เนาะ เนี่ย โอ้โห เขายืนแบบเขายืนท้าฉันเลยอ่ะ เขายืนแบบยืนแล้วกดโล่อ่ะ ยืนแทงอ่ะ แล้วดูดิฉันค่ะ โดน creep ตีเลือดไปแล้วครึ่งหลอด ฉันไม่เข้าไปแย่งไอ้นี่กับหล่อนหรอกนะ เราปล่อยให้เขาเอาตัวเล็กตัวน้อยไปนะคะ ถ้าเดี๋ยวเราอาจจะตุยได้ถ้าเข้าไป เนี่ย เป็นตัวที่เล่นแล้วสนุกมากเลย คือ จริงๆเนี่ย ชาลอตเล่นแล้วสนุกนะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบไม่ช่ำการ 1-1 แบบแปมเนี่ย จะรู้สึกว่าจะลำบากนิดนึง เพราะเหมือนเรา ยังกะ damage ตัวเองไม่ได้ ว่าแบบ เอ๊ะ เข้าไปแล้วอีนี่จะตายไหมวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมรอบนี้เนี่ยแปมถึงเอาสเปล execute มา เพราะว่าแปมรู้สึกว่าตัวนี้มันมีท่าพุ่งอยู่แล้ว แล้วก็มัน ulti ของมันเนี่ยมันยกได้ คือจังหวะที่เรายกแล้วทำ damage เนี่ยเลือดศัตรูมันน่าจะน้อยพอที่เราจะกดแบบ execute ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรอบนี้ก็จะไม่มีการ blink เข้าไปเอา kill ใดๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อุ๊ยตายแล้วป่าเขามา เขามาทวงของเขาคืน ฉันคืนให้ก็ได้ค่ะ Mage ของเรารอบนี้เป็นเฮโน่นะคะ เป็นเฮโน่ที่เป็นตัวที่ฉันซื้อมาแล้ว แต่ว่าฉันยังไม่เคยเอามาเล่นเลย ไม่รู้ว่ามันเล่นยากไหมอะแต่ว่ารู้อย่างเดียวคือคุณพี่หล่อมาก นี่ฉันกำลังทำเนียนอยู่นะว่าฉันไม่ได้ยืนเลนอะ Hi สวัสดีค่ะ จุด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  เนี่ยเฮโน่นี่ถ้าเจอคนเล่นเป็นก็คือตายยากมาก เพราะว่านาง ulti กับจุดเดิมได้ ให้ อารมณ์คล้ายๆเอ็กโคผสมเฉินยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เลนล่างเราขิดนะคะ แต่ว่าอุ๊ย support เราได้ แล้วคุณพี่มาเอาอะไรคะ อุ๊ย แต่ว่าต้นเกมฉันอาจจะสู้นางไม่ได้หรือเปล่า หรือฉันสู้ได้วะ ทำไมเลือดมันถึงเด้งขึ้นมา เดี๋ยว อ๋อ แล้วฉันจะ execute ฉัน execute ไม่ได้ แก เลือดมันเด้งขึ้นมาจากอะไรวะ <laughs> คือแบบตอนแรกอะเลือดมันลดลงไปแล้ว แล้วอยู่ดีๆเลือดมันก็เหมือนแบบค่อยๆต่อขึ้นมาฉันแบบมันมีดูดเลือดหรอ คือต้นเนี่ยได้ข่าวเป็นอะไรนะ ต้นแบบของอาดูอินใช่ไหมใน ROV แต่ฉันรู้สึกว่าตุ้นในนี้เนี่ยมัน damage มันแอบจัดกว่าใน ROV อ่ะ เออ ต้นเกมนี่ฉันแพ้นางมาหลายรอบมากเลยเวลาฉันเล่นเลน cat lane เนี่ย แต่เมื่อกี้มันต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างหนึ่งจริงๆ ฉันว่าถ้าเป็นคนที่เล่นชาร์ลอตเป็นเนี่ยเขาน่าจะชนะ fight เมื่อกี้นะคะ แต่ว่า ความที่แปมยังเล่นไม่ค่อยเป็นยังไม่ช่ำอ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยๆฝึกไป ดีกว่า เราค่อยๆฟาร์มไปก่อน คือนี่รู้สึกว่าต้นเกมแปมน่าจะสู้เขาไม่ได้นะ แต่ว่าถ้ามี item สักชิ้นหนึ่งแปมคิดว่าแปมน่าจะพอสวนเขาได้อยู่บ้าง แล้วขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมีความมั่นหน้าแค่ไหนด้วย เพราะว่าคนเล่นตุ้นเนี่ย ประมาณ 80% ที่เจอจะเป็นพวกที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรชอบกลางอ่ะ เพราะว่าต้นเกมนางแรงไง ซึ่งคนพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องจัดการเขาค่ะด้วย execution ของเรานะคะ
An enemy has been slain. The Overlord and Tyrant have spawned. Tower shields have been shattered.
ก็ ตัวนี้เนี่ยแปมยังงง skill อยู่นิดหน่อยนะคะ คือมันใช้ไม่ยากหรอก มันใช้ไม่ยาก แต่ว่าแปมยังงง skill นิดนึง แล้วก็ เวลากดท่า2เนี่ย เวลาลนเนี่ย แปมมักจะพุ่งไม่โดนตัว อุ๊ย เอาไงดี เราจะบวกดีไหม ขอลองเชิง damage หน่อยได้ไหม เนี่ย เขากด execute ด้วยนะ คือเหมือนใช้ execute เพื่อทำ damage เพราะว่า execute เนี่ยน่าจะ cooldown 3วิป่ะ หรือกี่วิก็ไม่รู้ อุ๊ย ต่างคนต่างวืด ulti วืดแล้วจังหวะนี้ แล้วตอนนี้ เลือดเขาเป็นสีส้มนะคะ แปมจะไม่เข้าไปแต่ก็เข้าไปนิดนึงก็ได้ ไม่น่าตายมั้ง ฉันจะตายไหมเนี่ย ดีนะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ ulti วืดเนี่ยแปมน่าจะตาย แต่ว่าจริงๆแปมว่าแปมสวนได้ เดี๋ยวดูนี่นะ ฉันจะทำอะไรให้ดู ไฮยะ นี่ คือนางใช้ execute ไปหมดแล้วไอ้ตุ้นน่ะ เมื่อกี้ตอนไฟอ่ะ เพราะฉะนั้นเป็นทีของฉันบ้างนะคะ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมดิฉันเอา execute มาค่ะ <laughs> ชอบแบบมี moment ที่แบบว่าเฮ้ยทำ damage ได้แต่มันขาดไปอีกนิดนึงอะแกมันปิด kill ไม่ได้อะเพราะฉะนั้น execute คือคำตอบค่ะ
Smile upon
จังหวะนี้ไม่ต้องมีแล้วบลิงบลงอะไรดิฉันพุ่งเข้าไปฟันฟันเอาก็แล้วกัน แล้วก็แปมชอบตัวนี้ตรงที่ว่าท่าสองมันจะดูดเลือดนะ มันจะแบบเนี่ยอู้ยเลือดเด้งเลือดเด้ง ท่าสองเหมือนกับ ulti ของเซฟิตอะแบบทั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 บตี6ครั้ง แล้วก็ดูดเลือดด้วย
Beautiful things.
เพื่อนเราไปบวกกันเลนล่างหมดเลย ฉันอยากจะดันกลางให้นะ แต่ว่า creep ก็ยังไม่มาอยู่ดี ฉันว่าฉันคงต้องกลับไปข้างบน เพราะว่า creep ฉันก็เข้า ไม่มีป่า อ๋อ หมูเพิ่งเกิดเสียดาย จริงๆ ถ้าเมื่อกี้มีป่าตั้งแต่ไม่มีหมูตั้งแต่แรก ฉันจะไปแย่งหมูเข้ามา แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวขอลองเชิงใหม่อีกรอบได้ปะ ฮายโอ้ยโดนยก โดนยก แล้วเลือด เนี่ย ฉันว่าฉันเริ่มสู้เขาได้นะ เลือดเขาลดแล้วแหละ แล้วก็พยายามจูแล้วเขาได้เลือดมาจากอะไรวะ อ๋อ เวลากด52เขาเหรอ ว้ายตายแล้ว ฉันว่าฉันตายแน่เลย คือเมื่อกี้เหมือนนางกดท่าสองป่ะ พอกดท่าสองแบบมันให้โล่แล้วมันดูดเลือดขึ้นมาด้วยหรือยังไงก็ไม่ทราบแบบเลือดมันเด้งขึ้นมา คือจริงๆถ้าไม่มีดูดเลือดเมื่อกี้คือฉันคิดว่าฉันน่าจะชนะไฟละ หรือ เอ๊ะเมื่อกี้ไม่ทันสังเกตเลือดมันอยู่ในระยะที่แบบ execute ได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ โอ้โห My Lady แรงมาก โอ้ยเมื่อกี้อันตีใครเว็บๆมา โอ้เฉียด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  ก็ตุ้นนะคะ ตอนนี้มันเริ่มมาสารแหน่กับเพื่อนฉันแล้ว ฉันต้องขึ้นไปช่วยเพื่อนหน่อย อีตุ้นมาเจอดิ ทำเพื่อนฉันใช่ไหม ฉันทำเพื่อนเธอบ้างนะ ลุมมาลุมกลับไม่โกง ลิงน่าจะ เล่นตัวนี้ไม่ค่อยกลัวลิงนะ เว้นแต่ว่าถ้าเจอลิงเก่งๆอ่ะ <laughs> เพราะว่าลิงมันต้องเข้ามาประชิดไง แล้วเรามีแบบทั้งท่าพุ่งท่าสองท่าสาม แต่ถ้าลิงเก่งๆก็อาจจะทุบฉันหัวแตกได้ มาเราเข้าหลังดีกว่า เขาน่าจะหนีไม่ได้แล้ว อย่าทำเพื่อนฉันค่ะ ฮัลโหล พี่ลิงนะคะ
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed.
เฮโน่นี่มันหล่อจริงๆนะ อ้าวตุ้นสวัสดี ยังไง ต้นเกม ยืนท้าฉันเหรอ นี่ฉันเอาเพื่อนเธอแทนเลยดอเลีย โอ้ยหยุดสตันค่ะ มันใส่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  ตานี้นะ หัวร้อนต้นเกม <laughs> ลำพลาดอะแก เอ้า ต่างคนต่างวืดเหมือนกันเลย แต่ฉันไม่วืด execute แน่นอน เนี่ย ฉันเชื่อนะว่าถ้าตัวเนี้ยมันเข้า ROV อ่ะอีคนที่มันเป็น main ฟลอเรนติโนหลายๆคนมันจะเปลี่ยนมาเล่นตัวนี้กันเพราะว่า
Lies our madness
โก งไม่ได้แพ้ฟลอเรนติโนเลย
devolve into slaughter.
คือแบบ ถ้าไอตัวนี้มันยืนสู้กับฟลอเรนติโน1-1เนี่ยใครจะชนะว้ายฉันวืดฉันลาเขาไม่ทัน execute ก็ไม่ถึงโอ้ execute อ๋อลืมกด ฉันนึกว่าไม่ถึงที่แท้ฉันไม่ได้กดนี่เอง
The deity
อดล้านเลยค่ะเศร้ามากแต่ว่าข้างบนมีประเด็นแต่ว่าเราแอบเอา
destroyed.
แบบแดงก่อน นี่นะคะฉันเริ่มมาแล้ว คือนี่ไม่รู้นะว่าคนอื่นเนี่ยเวลาเล่นตัวนี้เนี่ยต้นเกม damage เขาแรงขนาดไหนแต่เวลาแปมเล่นเนี่ยแปมจะ เริ่มได้ kill ก็คือประมาณกลางๆเกมถึง late game มาแล้วก็ตรงนั้นทำอะไรกันคะ ทำอะไรอุ๊ยยกไม่ได้ยก execute execute วืด execute กะ damage ไม่ถูกอะแก <laughs> เมื่อกี้ถ้ากะถูกฉันคงได้ kill ไปแล้วเสียดาย แล้วอีไมเลดี้นะคะอีตัวนี้ไม่เคยถึงตัวมันเลย ดูมัน ว้ายตายแล้วฉันเผลอเข้าป้อมเอะ ฉันสู้กับอีไมเลดี้เนี่ยฉันจะมีความหัวร้อนเบาๆเบาๆนะแบบโอ๊ยไม่ถึงตัวมันสักทีอ่ะ จริงๆฉันก็ไม่ทำเวรทำกรรมกับเขาไว้เยอะนะฉันเล่นไมเลดี้ฉันก็เล่นประมาณเนี้ยป่วนๆยืนไกลๆโอ้โหแล้วดูเอาพี่เฮโน ulti นะคะ มีลิงเข้าหลังจะรอดไหมอ่ะ
Shut down.
ลิงไปฆ่าชื่ออะไรวะโจหยู โจหยูที่เป็นเอลสูเนาะ ฉันเริ่มจำได้ทุกตัวแล้วค่ะ จะมีความจำผิดบ้างเล็กน้อย ข้างบนมีประเด็น ฉันว่าฉัน บวกได้อยู่เงิน ไม่เยอะนะเอาตรงเงินฉันแอบตามอะแต่ว่าฉันมีความรู้สึกว่าตัวนี้ มันคุกวงไฟได้ค่อนข้างดีถ้าเพื่อนเราตามแล้วก็นี่มาทำอะไรเพื่อนฉันคะ Do you know execution เดี๋ยวเจอเนี่ย
Slain an enemy.
ต้นเกม execute ใส่ฉันไว้เยอะ execute ไว้ไม่รู้กี่รอบ แล้วฉันไป
Let's clear the minion waves.
ดันเลนดีกว่า ดีนะที่ตานี้ทีมตรงข้ามเนี่ยเขาเอายูเรียเป็น support นะคะเพราะว่าแปมไม่ค่อยมีปัญหากับการสู้กับยูเรียเท่าไหร่ มันจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อมันได้ขี่คนที่น่ากลัวค่ะซึ่งตานี้ฉันว่าฉันเริ่มสู้ได้แล้ว มี เราแกล้งๆไหมแกล้งๆทำเป็นแบบเฮ้ยไม่ได้ไม่มีคนเอา buff ฟ้าตรงนี้ไม่มีคนยืนอยู่แต่จริงๆแล้วมีคนยืนอยู่ แต่ My Lady ไม่น่าจะเข้ามาเอา รอให้เขาเดินออกมาก่อนแล้วฉันจะไปซ้อนหลัง
Keep your distance.
แทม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 ฮัลโหล my lady อยู่ไหนวะ โอ้ สวัสดีค่ะ เอ้า blink นาง blink หนีเลยอะ ulti ฉันก็เลยว่าวเลย ถ้านางไม่มีแฟลชฉันน่าจะเก็บนางได้เสียดายเสียดาย แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นนะคะ เพราะนั้น มาแล้วค่ะ เจ้าแม่ stun กูก่อน เจ้าแม่ execution มาแล้วค่ะ ตัวไหน execute ได้บ้าง <laughs> ลำดาบไม่ execute ใช่ <laughs> นี่นะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเล่น off lane ไม่เก่งนะคะ execution คือคู่บุญของคุณค่ะ มันจะทำให้คุณได้เกิดนะคะ
Battles that devolve into slaughter.
มาดันป้อม และหนังพวกนี้ขอจัดสักทีสิ อุ๊ย execution พลาดแต่ไม่เป็นไรได้คิวเหมือนกัน alert
Killing spree.
เกือบตายเนี่ย ขอบพระคุณซุนบินที่ช่วยเหลือนะคะ แล้วดิฉันไม่ไหวแล้วเลือดขนาดนี้กลับบ้านดีกว่า
An enemy has been slain.
แต่สนุกอะน่าจะต้องฝึกเล่นอีก ฝึกเล่นเยอะๆเลย แบบต้องฝึกมากๆกว่าจะช่ำนะ แต่ว่า สนุกมาก แล้วก็เอาจริงๆก็
Your team has destroyed a turret.
นี่ว่าถ้าเล่นมากๆน่าจะแบบกะ อะไรได้ดีขึ้นมากกว่านี้ กะ damage ได้กะอะไรได้ เพราะว่ามันยืนดูดเลือดแบบยื้อไฟได้อะ
Enemy has been
อ๋อเพื่อนเราบวกกันตรงกลางจริงๆฉันควรจะไปช่วยเขาแต่ฉันอยากฆ่าหมูป่าค่ะ แม่อยากกินบาร์บีคิว เนี่ยไม่มีฉันเขาก็อยู่กันได้ฉันไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ตานี้
Been slain.
อ๋อดันป้อมกลางสวยๆเอ้ยไม่ใช่ดิป้อมบน ดันป้อมบนสวยๆนะคะเพราะเขาไฟกลางกันเขาไม่ค่อยหันมาสนใจฉันเท่าไหร่เดี๋ยวฉันจะเข้าไปลุมเขาตรงนี้ execution สรุปนี่คือการรีวิว execution นะคะไม่ได้รีวิว Charlotte แต่ประการใดนะคะ <laughs> มาถึงว่าแล้ว ให้มันได้อย่างนี้นี่ว้าวกลับบ้านโชว์เลย ก็เป็นการจบการเล่น Charlotte แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ตัวนี้เล่นสนุกมาก เล่นมาแบบ 3-4 ตารู้สึกว่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ายังต้องฝึกฝนอีกเยอะ อีกเยอะแบบอีกเยอะจริงๆแต่ถ้าเข้า ROV เมื่อไหร่นะชิบหายแน่ค่ะเพราะว่ามันจะต้องมีคนเก่งๆเอามาเล่นเนี่ยดิฉันรอดูเลยอะแบบ 1-5 ได้เลยตัวเนี้ย แล้วก็นี่ MVP ของเรานะคะคือเฮโน่นะคะเดี๋ยวว่างๆจะลองหาโอกาสเวลาเล่นดูบ้างยังไม่รู้ว่า skill พี่แกทำอะไรได้บ้างรู้แต่ว่าแบบ แกคือสามีดอเรียคือหล่อมากอะแล้วดูอู้ผ้าคลุมสวย นะคะแล้วก็สมน้ำหน้าอีตุ้น นี่ฉันทำอะไรได้อ๋อโอเค เนี่ยตุ้นต้นเกมมันทำฉันไว้เยอะสะใจในที่สุดฉันก็ชนะมันจนได้นะคะ <laughs> ก็เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะบ๊ายบาย